ฝากกดถูกใจเพจอ้นเกมด้วยนะครับ หลังจากนั้นไปที่ขีดสามขีดครับ จัดการการตั้งค่าการติดตามครับ ทำตามนี้ได้เลยนะครับ ฟีดข่าวครับ เป็นรายการโปรดนะครับ โพสต์เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็วิดีโอครับ ตั้งค่าเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญครับ จะไม่ได้พลาดตอนผมสตรีมเกมเนาะ การถ่ายทอดสดครับ การแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม
ครับ สวัสดีครับนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะฮะ แนะนำการตั้งค่าภายในเกมนะครับ เวลาเราเล่นเกมแบบ Play Game แล้วก็แบบ Quick Match นะครับ ก็ก่อนรับชมคลิปครับเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางหลักเนาะ เพจ Facebook เกมนะครับ ที่คอยสตรีมเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสอง เป็นหลักนะครับ แล้วก็ YouTube CKJS Channel นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปว่าการตั้งค่านะครับ เวลาเราเล่นแข่งขันเนี่ย จะดูไฮไลท์ ความเร็วในเกมเป็นยังไง เปิดโชว์ชื่อ โชว์ความฟิต โชว์อะไรตรงไหน ทำไงได้บ้างนะครับ แบบ Play Game กับแบบ Quick Match นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าที่ Setting ก่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่าหน้า Setting ครับ จะมีคำว่า Music เนาะ อันนี้ผมปิดอยู่นะครับ ถ้าเปิด Music ปุ๊บ มันจะเป็นเพลงนะครับ อ่า แต่ต่อมาครับ เอส เอฟ เอ็กซ์ ฮะ ก็คือเสียงซาวในสนามนะครับ ถ้าเรากดปิดปุ๊บ เวลาเราเข้าแข่งขันนะครับ มันจะไม่มีเสียงซาวในสนาม เสียงกองเชียร์นะครับ ไม่มีอะไรเลยเงียบหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดปุ๊บ มันจะมีเสียงกองเชียร์เข้ามาในสนามนะครับ เวลาแข่งขันไม่ว่าจะเป็น Quick Match หรือว่า Play Game นะครับ แล้วก็เวลาเรากดปุ่มตรงตัวเกมเนี่ย มันก็จะมีเสียงปุ่มกดดังนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ เสียงกดตัวทัชตรงเกมนะครับ ก็จะดังมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเปิดตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดอยากจะให้มีเสียงซาวในสนามนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เปิดเนี่ย เวลาแข่งขันจะไม่มีเสียงนะครับ โอเค ก็จะยกตัวอย่างคลิปที่มาจากทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์ถามมานะครับ ที่สอนการตั้งค่าในการเล่นเกม Soccer Manager หน่อยนะครับ เกี่ยวกับเมนูข้างในนะ เวลาเราเข้าไปแข่งขันนะครับ ว่าตั้งค่ายังไงได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูเนาะ ก็เดี๋ยวแมตช์ต่อไปผมจะเจอกับทางด้าน อ๋อ โมนาโกนะครับ กับลีดเนาะ ผมจะเอาสองแมตช์นี้ให้เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวแมตช์กับโมนาโกเนี่ย ผมจะเลือกแบบ Quick Match ให้ดูนะครับ ส่วนแมตช์กับลีดเนี่ย ผมจะปรับเป็นแบบ Play Game ให้ดูนะ เพราะแมตช์กับโมนาโกเนี่ย อ๋อ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ เพราะผมเข้ารอบไปแล้วเนาะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โอเคครับ พอเรามาถึงหน้านี้ใช่ไหมฮะ มันจะมีให้เราเลือกเล่นนะครับ ว่าเราจะเล่นแบบ Play Match หรือแบบ Quick Match นะครับ ก็แบบ Play Match ก็จะเป็นแบบดูการแข่งขันทั้งหมดภายในเกมเนาะ สามารถปรับแผนการเล่นตลอดเวลา เปลี่ยนผู้เล่นตลอดเวลานะครับ ส่วน Quick Match จะปรับได้เฉพาะช่วงตอนพักครึ่งนะครับ แล้วก็เปิดไฮไลท์เป็นโกเพื่อดูตอนทำประตูได้นะครับ ถ้าเกิดกด Quick Match นะ เพราะมันจะมีแบบเปิดโกกับแบบไม่เปิดโกนะครับ โอเค เดี๋ยวแบบนี้ผมจะพาไปดูการเล่นแบบ Quick Quick Play หรือ Quick Match ให้ดูนะครับ โอเค ให้เรากดไปตรง Quick Play ครับ ครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีเสียงซาวในสนามใช่ไหมครับ เพราะผมเปิด เอส เอฟ เอ็กซ์ อยู่นะครับ ตรง Quick Match นี่มันจะมีให้เราเปิดนะครับ เปิดเป็น Go ก็ได้นะ ก็คือพอเราเปิดเป็น Go ปุ๊บ ตัวเกมเนี่ย มันจะมีให้เราดูนะครับว่าถ้าเกิดทีมเรายิงประตูได้ตอนไหนเนี่ย มันก็จะมีไฮไลท์ตัดมาให้เราดูเนาะ ถ้าไฮไลท์มาตอนไหนแสดงว่าทีมเราอ่ะจะเสียประตูหรือว่าได้ประตูตอนนั้นนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ก่อนเข้าเกมเนี่ยผมปิดเป็นโกอยู่นะฮะ ยังไม่ได้เปิดเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ยิงไปสองประตูแล้ว แต่ว่าไม่มีไฮไลท์ให้เราดูนะครับ แล้วก็ที่ปรับได้อย่างเดียวนะ ก็จะเป็นทางด้านมี Overview ให้เราดูนะครับ เรตติ้งนักเตะ แล้วก็รูปเกมนะครับ แล้วก็ live score คู่อื่นนะฮะ แต่ไม่มีการให้เราปรับแท็กติกนะครับ ปรับแท็กติกได้เฉพาะตอนพักครึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีสกอร์บอกอยู่นะครับว่า เอ่อ เรานำเท่าไหร่นะฮะ ใครยิงประตู ครองเกมเท่าไหร่บ้าง โอกาสยิงเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่สามารถปรับได้เลยนะครับว่าจะเปลี่ยนผู้เล่นได้หรือเปลี่ยนแท็กติกได้ระหว่างแข่งขันนะครับ ปรับได้เฉพาะตอนพักครึ่งนะครับสังเกตได้ว่าเมื่อกี้พอผมเปิดเป็นโกใช่ไหมครับ มันจะมีแบบดูยิงประตู แล้วก็ดูไฮไลท์ replay ด้วยหรือเปล่านะครับ อ่า อันนี้พอจบครึ่งแรกเสร็จใช่ไหมครับ เรานำอยู่ สี่ศูนย์ เนาะ เดี๋ยวผมเปิดเป็นโกแล้วก็ replay ให้ดูนะครับ ก็สถิติในครึ่งแรกครับ ก็ประมาณนี้นะแจ้งเรามานะครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยิง เก้า ตรงกรอบ หก นะครับ ได้มา สี่ ประตูเนาะ พอจบครึ่งแรกปุ๊บ ช่วงพักครึ่งเนี่ยยังมีปุ่ม continue ให้นะครับ แล้วก็ที่มีเพิ่มเข้ามาจะเป็นแท็กติกเนาะ อย่างที่ผมบอกครับ มันปรับได้เฉพาะตอนพักครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นแบบ Quick Match นี่ ถ้าคิดว่าจะปรับแผนปรับไปเลยนะครับ เราไม่สามารถปรับระหว่างแข่งได้ แล้วก็ผู้เล่นนะครับ ถ้าคิดว่าจะเปลี่ยน ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะว่าแข่งไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนผู้เล่นระหว่างการแข่งได้นะ เปลี่ยนได้เฉพาะช่วงพักครึ่งนะครับ โอเค อันนี้ผมเป็นตัวอย่างเปลี่ยนก่อนเนาะ นี่นะครับ เพราะว่าสกอร์นำห่างแล้วนะฮะ ถ้าเป็นรายการฟุตบอลยุโรปนี่เปลี่ยนได้ห้าคนนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแผนก็ปรับได้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวตอนแข่งขันเราจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะ กด confirm ครับ มีโกนะฮะ ผมจะเปิด replay ด้วยนะครับ จะทันหรือเปล่า อ่ะ นี่นะครับ พอผมเปิดโกกับ replay ปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่า อันนี้นะครับ ถ้าเรากดปรับไปใช่ไหมฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ไม่ทันแล้ว จบไปแล้วนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบเมื่อกี้นะครับ มันเปิดเป็นโกได้นะฮะ แล้วก็ พอยิงประตูได้แล้ว เขามันก็ถามว่าให้เราจะเปิดเป็น ยิงประตูเนี่ย จะดูภาพช้าได้หรือเปล่านะ ถ้าเกิดเราทำประตูได้นะ ก็อย่างเมื่อกี้พอเปิดปุ๊บ จังหวะไหนที่มีเป็นทำประตูเนี่ยได้โกลมันก็จะมีไฮไลท์มาให้เราดูนะครับ ก็จะเป็นการได้ประตูและเสียประตูไปในตัวเลยเนาะ และนี่ก็เป็นการเล่นแบบ Quick Game และ Quick Match นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าการเล่นแบบ Play Game ปรับยังไงอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นการเล่นแบบ Play Match นะครับ หรือว่า Play Game เนาะ ก็จะหน้าตาเหมือนกับปกติครับทั่วไป มีให้เราเลือก Play Game กับ Quick Play นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นแบบ Play Match กันนะครับ ไปดูว่าการตั้งค่า ตั้งค่ายังไงได้บ้างนะครับ ตั้งแล้วหน้าจอเป็นยังไง รูปเกมเป็นยังไง ไฮไลท์เป็นยังไงนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้บ้างเนาะ เวลาการตั้งค่านะครับ มันจะเยอะกว่าทางด้าน Quick Play นะครับ ก็พอเข้ามาที่หน้าการตั้งค่านะครับ ให้เรากด ที่ตัวหน้าจอเนาะ มันจะพามาที่หน้าเมนูต่างๆนะครับ Overview ก็จะบอกถึง สถิติเกมการแข่งขันต่างๆนะฮะ แล้วก็ ข้อความจากผู้ช่วยโค้ชนะครับ แจ้งมาข้างล่างแล้วก็ตัวกลมๆนะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่าก่อนนะครับ ถ้าเปิดเต็มๆอ่ะ มันจะเป็นแบบ สาม ดี นะครับ ถ้าเป็น Match View ก็คือไฮไลท์ทั้งหมดที่เราเห็นน่ะ Match View ข้างบนเนี่ยอาจจะเป็นผู้เล่นตัวเต็มๆเหมือนการ์ตูนอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมปิดก่อนนะ สมมติผมปรับเป็นนี่นะครับ อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าเราเปิด Match View เป็น สาม ดี นะครับ มันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเราเปิด Highlight View เป็น สาม ดี ด้วยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ไฮไลท์ก็จะเป็นแบบรูปคนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Highlight View เป็น สอง มิติก็จะแบบนี้นะครับ อัศจรรย์ ตัวกลมๆนะครับ ก็เป็นตัวกลมแบบเมื่อกี้เนาะ ถ้าสูงสุดมันจะเปิดเป็น สาม ดี เป็นแบบนี้นะครับ แต่ที่ผมเล่นนะฮะ ผมจะเปิดแค่ Highlight View เนี่ยเป็น สาม ดี แต่ว่า Match View เนี่ยผมจะปรับเป็นแค่ สอง ดี นะครับ พอปรับทางด้าน Match View เป็น สอง ดี นะครับ มันก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ ไม่ได้เป็นหน้าตาแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ส่วนตัวผมว่ามันจะช่วยให้เราประหยัด สเปคของโทรศัพท์ แล้วก็ความร้อนของเครื่องอาจจะน้อยลงมาหน่อยนะครับ เพราะผม ไม่ได้ปรับเป็น สาม ดี ทั้งหมดนะครับ ผมปรับแค่ สาม ดี แค่เป็นตัว Highlight View นะครับ โอเคเนาะ ต่อมาครับ การตั้งค่านะ ไฮไลท์นะครับ ก็คือไฮไลท์สำคัญภายในเกมเนาะ คุณจะดูแบบไหน ดูแบบไฮไลท์ทั้งหมดก็ได้นะฮะ เวลามีไฮไลท์สำคัญก็คือ โอกาสทำเกม ฟาวเฟิร์มมีทุกอย่างหมดเลยนะครับ ก็คือไฮไลท์เยอะสุดจะเป็น All เนาะ ไฮไลท์ระดับปานกลางก็คืออันนี้นะครับ ก็คือมีทั้ง หลุดเดี่ยวยิงออกชนเสานะฮะ แต่จะไม่เยอะเท่า All นะ All นี่จะเยอะกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น key สำคัญนะครับ ก็คือถ้าเราปรับเป็นไฮไลท์ key สำคัญเนี่ย พอมีช่วงโอกาสทำประตูนะฮะ มันจะตัดไม่ให้เราเห็นนะครับ โอกาสถ้าเป็น key สำคัญนะครับ ถ้าเกิดมีไฮไลท์ตัดมาเนี่ย โอกาสที่ทีมเราจะได้ประตู หรือว่าเสียประตูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นไฮไลท์สำคัญนะฮะ ต่อมาครับ Match Speed นะฮะ Match Speed ก็คือ speed ในเกมนะครับ อันนี้ผมปรับเป็น เก้าสิบ เนาะ ก็จะไวนะเวลาเตะ แต่ถ้าเกิดผมปรับเป็น หนึ่ง นะครับ สังเกตเวลาตรงนะ การแข่งขันนะครับ ตอนนี้ ห้า นาที สิบเก้า ใช่ไหมครับ อ่ะ ผมปรับเป็นคูณหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็กด play ดูเนาะ รูปเกมโดยรวมมันก็จะเวลาจะเดินไม่ค่อยไวนะฮะก็คือจะเดินเหมือนคูณหนึ่งเหมือนสมจริงเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้สมจริงยิ่งขึ้นกว่านี้ก็คือไฮไลท์เนี่ยปรับเป็น all นะครับ แล้วก็คูณหนึ่งเวลาในการแข่งขันมันก็จะคล้ายๆกับ เก้าสิบ นาทีเลยครับมันจะนานมากเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เพื่อนๆนะว่าไฮไลท์ที่เพื่อนๆดูอยากจะดูทั้งหมด ดูแบบปานกลาง หรือดูไฮไลท์สำคัญเป็น key นะครับ แล้วก็ match speed ครับ เวลานาฬิกาที่มันเดินจะเอาแบบคูณ เก้าสิบ หรือว่าคูณสี่ คูณสิบ คูณสามสิบ ได้หมดนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ สังเกตได้ว่าถ้าปรับคูณสี่ปุ๊บ คูณสิบ คูณสามสิบ คูณเก้าสิบ มันจะเป็นตัวกลมๆนะครับ แต่ถ้าเกิดคูณหนึ่งมันก็ว่าเราดูเต็มๆครับ speed เกมก็จะอยู่แค่หนึ่งครับ ไม่ได้ไปไวกว่าอื่นๆเนาะที่เป็นคูณสี่ คูณสิบ คูณสามสิบ คูณเก้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากดูเต็มๆก็จะเป็น all นะครับ คูณหนึ่งนะ ก็จะเป็นเหมือน เก้าสิบ นาทีที่เราดูการแข่งขันฟุตบอลนะครับ อาจจะไม่ถึง เก้าสิบ นะ แต่ว่าก็ใกล้เคียงนะครับเวลามันก็จะเดินช้ามากๆนะครับ แล้วก็ไฮไลท์การแข่งขันก็จะเป็นแบบทั้งเต็มเลยนะ ไม่มีช่วงไหนที่ตัดหายไปเลยนะครับ ปรับแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ต่อมาครับคำว่า replay นะ ถ้าเราเปิดเป็น on นะครับ เวลาเราทำประตูได้นะครับ มันก็จะมีภาพช้า replay ให้ดูถ้าว่าเราได้ประตูยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดเป็น off ปุ๊บ เวลาเรายิงประตูได้ปุ๊บเข้าไปแล้ว มันก็จะมีภาพช้าไฮไลท์ตอนยิงประตูให้เราเห็นนะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมาครับ คาเมล่านะ ก็คือโหมดที่เราจะเห็นในการแข่งขันนะฮะ แบบทีวี แบบ stand ก็เป็นแบบนี้นะครับ แบบ stand ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตามพื้นหลังที่เปลี่ยนไปนะครับ แบบ panoramic ก็แบบนี้นะครับ แบบ overview ก็จะสูงหน่อยเนาะ สมมติแบบ overview นะครับ นี่โอ นี่คือ overview เนาะ แต่ถ้าเราปรับเป็น panoramic นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ ถ้าเราปรับเป็น stand นะครับ ก็เหมือนเราอยู่บนอัฒจันทร์เนาะ มองดูผู้เล่นในสนามนะครับมุมมองภาพก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ แต่ส่วนตัวผมจะปรับเป็น Camera Mode จะเป็นแบบทีวีนะครับ มันจะดูสนุกกว่านะฮะ ก็คือ Camera Mode ก็เป็นแบบเมื่อกี้เนาะ ต่อมาครับ Show Player Name นะครับ ก็คือเราจะโชว์ Player Name ยังไงครับ ถ้าเลือกเป็น All ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะโชว์ All Player เนี่ย มันจะโชว์ทั้งทีมเรา แล้วก็ทีมคู่ต่อสู้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเป็นเลือกแบบว่า อ่า เน เนียบอลหรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือมันจะโชว์เฉพาะชื่อนักเตะที่กำลังจับบอลอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราปิดปุ๊บ นักเตะแต่ละคนในสนามก็จะจะไม่มีชื่อโชว์ที่หัวเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก็จากที่เห็นเนาะ ถึงเราจะปิดไปแล้วมันก็จะโชว์แค่คนที่จับบอลและคนที่อยู่ใกล้กันสองคนที่แย่งบอลนะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดเป็นคนที่มีบอลอยู่นะครับ เปิดตรงกลางปุ๊บ แล้วกด play ครับมันก็จะโชว์สำหรับคนที่ได้ครองบอลหรือว่าคนที่อยู่ใกล้บอลที่จะแย่งนะครับ เดี๋ยวลองปิดอีกทีนะครับ อ่า ก็คือถ้าเราปิดเป็น off ปุ๊บ มันจะไม่โชว์ชื่ออะไรเลยนะครับ เมื่อกี้อาจจะเป็นช่วงที่มันเปลี่ยนระหว่าง off กับโชว์ชื่อที่บอลนะครับ อ่า แต่ถ้าเปิดทั้งหมด all player นะครับ ชื่อนักเตะในสนามทุกคนก็จะขึ้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ต่อมาครับ Show Player Fitness นะครับ ถ้าเราเปิดเป็น on จะสังเกตได้ว่าบริเวณชื่อนักเตะเนี่ยมันจะมีขีดเขียวๆอยู่นะครับ ก็คือขีดเขียวๆเนี่ยก็คือขีดความฟิตหรือความเหนื่อยของนักเตะนะครับอ่า แต่ถ้าเกิดเราปิดเป็น off นะครับ ปึ๊บ ปิดไป ตรงใต้ชื่อนักเตะก็จะไม่มีขีดเขียวๆให้เรารู้นะว่านักเตะคนไหนฟิตหรือว่าไม่ฟิตนะครับมันก็จะโชว์แต่ชื่ออย่างเดียวนะ สังเกตได้ว่ามันจะไม่มีประหลอดเขียวๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดเป็น on ปุ๊บ ประหลอดเขียวๆก็จะกลับมานะ โชว์ความฟิตของนักเตะนะครับ เราสามารถดูได้ระหว่างแข่ง หรือว่าจะดูได้ตอนที่เข้าที่แท็กติกก็ได้นะครับ นี่นะแท็กติกก็ถ้าเป็นแบบ Play Match หรือ Play Game เนี่ย มันสามารถปรับแท็กติกได้ตลอดเวลานะครับ ไม่เหมือน Quick Match หรือ Quick Game นะครับ นี่ครับ ปรับได้หมดเลยเนาะ ทุกอย่างนะครับ General Attack Defense ปรับได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ดูสกอร์ได้ปกติเนาะ สถิติต่างๆ Overview นะครับ นี่นะฮะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกผมเนี่ยผมจะเปิดแบบเป็น key นะครับ แล้วคูณ เก้าสิบ เนาะ แมตช์มันจะได้จบไวนะครับ แล้วก็ตัว match view ผมปรับเป็นแค่ สอง ดี นะครับ ส่วน highlight view ผมปรับเป็น สาม ดี นะครับ เพื่อเวลามีโอกาสทำประตู หรือว่าลูกที่มันไหนที่มันหวาดเสียว โอกาสยิงตรงกรอบ หรือว่ามีการปัดเนี่ย ก็จะโชว์ไฮไลท์เป็น สาม ดี ให้เราดูเนาะ เป็นผู้เล่นนะครับ ถ้าจังหวะไหนมันสำคัญนะ มันก็จะตัดจากภาพที่เป็นกลมๆครับ มันเป็นภาพผู้เล่นที่เราเห็นนะว่า จังหวะเนี้ยทีมเรามีโอกาสลุ้น หรือว่าทีมเรากำลังจะโดนบุกนะครับ พอรูปเกมมันไม่มีไฮไลท์สำคัญใช่ไหมครับ มันก็จะตัดมาหน้านี้ฮะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่ผมปรับเป็นทางด้าน Match View เป็น สอง ดี จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดปรับเป็น สาม ดี หน้าก็จะเป็นแบบนี้อีกแบบนะครับ ก็คือหน้าด้านหลังก็จะเป็นแบบสถิติเงี้ย แต่ว่ามีอัศจรรย์ให้เราเห็นนะ ไม่ได้กลมๆนะครับ ปรับเป็น สอง ดี เหมือนเดิมนะฮะ ก็เมื่อกี้เรายิงประตูได้ใช่ไหมครับ แต่เราไม่มีไฮไลท์ให้ตอนทำประตูให้ดูเนาะ เพราะเราผมปิดเป็น off ไปนะครับ ถ้าอยากดูก็เปิดเป็น on นะครับ แต่ส่วนตัวผมปิดเป็น off เนาะ แล้วแต่เกมนะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือการสอนการตั้งค่าการเล่นเกมนะครับ เวลาเข้าแข่งขันนะ ระหว่าง Play Match กับ Quick Play นะครับ แตกต่างกันยังไงเนาะ ระหว่างเล่นแบบ Play Match เห็นเต็มๆแบบนี้ กับเล่นแบบ Quick Match เห็นแบบสั้นๆแบบนั้น เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองเล่นดูนะครับส่วนตัวผมแล้วผมชอบแบบนี้มากกว่าเนาะ เพราะเราได้ปรับรูปแบบเกมได้ตลอดเวลานะครับ เห็นไฮไลท์การทำประตู แล้วก็ไฮไลท์การเสียประตูของเราว่าเราควรจะไปแก้ที่จุดไหนนะครับ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็เพื่อนคนไหนสนใจเล่นเกมนี้ และมีคำถามนี่ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปใน YouTube ได้ หรือทักแชทมาที่เพจ Facebook อ้นเกมนะครับ ผมก็จะตอบให้เนาะ อันไหนที่ผมทำให้แล้ว ผมก็จะแชร์ให้ดูนะครับ อันไหนที่ผมยังไม่ได้ทำ ผมก็จะทำคลิปแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในวันต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ